วันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนห้าเก้านะครับ ผมอยู่ด้านหน้า องค์พระปฐมเจดีย์หรือตรงพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ก็เขาจะมีพิธีมหาพุทธภิเษกวัตถุมงคล เดี๋ยวไปดูก่อน อ๋อวันนี้แหละวันจันทร์ที่เจ็ดนี่แหละ นะครับเขาบอกว่าเวลาแปดโมงเป็นต้นไปนะครับ มีทุกปี ทีนี้เดี๋ยวที่จะพาไปดูก็คือ เป็นบายสีทำเป็นรูปพญานาค ซึ่งสวยงาม
ผู้ที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่
จะซูมให้ดู
พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติกาทั้งหลายที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ท่านทั้งหลาย จงนำข่าวสารที่ลูกหลานได้ทำบุญในวันนี้
ก็เป็นบายสีที่เป็นรูป
เพื่อเอาที่ส่งกุศลไปให้แก่ปู่ย่าตายายผู้
พญานาค ตรงนี้จะเป็นจุดทำบุญของนักท่องเที่ยวทั้งหลาย
ส่งจดหมายบุญไปถึง
ที่ได้มา
ท่านทั้งหลายจงมารับ
นมัสการกราบไหว้ร่วมบุญจุดนี้ก็แล้วแต่ทำบุญธูปเทียนดอกไม้ ตรงนี้เกี่ยวกับพระร่วงเขาจะเป็นไข่แดงต้มนะ เป็นที่นิยมที่คนจะมา แก้บนหรือมาบูชามาถวายพระร่วง ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ติดกระดิ่งเขียนชื่อกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ครับ ต้นระฆังเงินระฆังทองอันนี้ ตรงพญานาคก็ในปากจะเป็นดอกรัก มีริบบิ้นสีแดง ส่วนตรงนี้ พอเท่าที่ดูน่าจะเป็นอะไร ใบตองหรือเปล่า ด้านข้างๆ นี่เป็นด้านหน้า ส่วนตรงตัวก็ เขาใช้ดอกหน้าวัว นะ เนี่ยน่าจะเป็น ดอกหน้าวัวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดอกหน้าวัวใบตองมาพับ คล้ายๆเป็น ดอกดอก เดี๋ยวดูนี่นี่ ซ้อนกันไปเรื่อยๆแล้วก็มีแม็กหนีบไว้ แม็ก เข้าใจทำมาก สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นใบตองชั้นๆ ที่ไหนทำมาเนี่ยป้า ที่ไหนเขาทำมาเนี่ย นั่นเป็นพวกอาจงอาจารย์อาชีวะอะไรป่ะ เขาเรียกว่าใบ ใบสีแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่วัด
ช่างทองไง
อ๋อเหรอ อ๋อของช่างทองเอามา เขาบอกว่าป้าเขาบอกของคนที่ชื่อช่างทอง เป็นโฆษกประจำวัด สวยงามสวยงาม โอเค